มีการพูดคุยกัน ต่อหน้า ผู้บัญชาการเหล่าทัพ ทั้งผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ และผู้บัญชาการทหารอากาศ การพบกันครั้งนี้ ไม่ได้มีการเจรจาต่อรองใดๆ ผมได้เรียนต่อหน้า ผู้บัญชาการ ทั้งสามเหล่าทัพว่า ผมไม่ได้รับมอบหมาย จากพี่น้องประชาชน ให้มาเจรจาต่อรองใดๆกับรัฐบาลทั้งสิ้น ผมเพียงแต่จะมาบอกกับ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่า บัดนี้ ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ได้ลุกขึ้นแสดงความเป็นเจ้าของ เจ้าของประเทศไทย ประชาชนคนไทย ซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริง ได้ประกาศตัว ลุกขึ้น ทวงคืนประเทศไทย จากระบอบทักษิณในวันนี้แล้วอย่างเปิดเผยและกล้าหาญ